อุ๊หฤทัย ตัดพ้อถึงใคร เหนื่อยจะปกป้อง หลังแชร์ข่าวนายกญี่ปุ่น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า อุ๊หฤทัยม่วงบุญศรี ศิลปินนักแสดง ซึ่งเคยโพสต์ Facebook หฤทัยม่วงบุญศรี สนับสนุนการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาโดยตลอด ได้มีการโพสต์แชร์ข่าวรัฐบาลญี่ปุ่น ส่งหน้ากากอนามัยถึงบ้านประชาชน พร้อมกับเขียนข้อความระบุว่า บางทีกูก็เหนื่อยคอยปกป้องแล้วนะ ทั้งนี้ภายหลังโพสต์ได้ไม่นาน ก็ได้มีการลบข้อความดังกล่าวออก อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าข้อความดังกล่าวอาจมีสาเหตุมาจากการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ได้ออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดที่ยังไม่เข้าถึงความต้องการของประชาชน